อะไรที่เป็นกระแสอะไรที่เป็นเรื่องน่าสนใจยิ่งตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ที คนที่ใช้ MacBook เอ็ม วัน แล้วลง Windows ไม่ได้ แต่น้องท่านนี้บอกว่าได้แล้วได้อย่างไร
นัชชาโฮคาวิวัต
น้องณัชพลการวิวัฒน์ครับ
เริ่มการโทรสัมผัส
อ่ะ กดโทรกันเลย ครับ
blank blank รถแทนเซตดี
ลุ้นกันครับ อยากคุยเหมือนกันครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวที่อยู่ในกระแสมากๆเลย น้องเขาจะรับสายผมไหมนะครับ
ไทยกำลังเชื่อมต่อ
สวัสดีครับ น้องนัทครับ
Space Speech on
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม โอ้โห น้องนัทครับ อะไรที่เป็นกระแสอะไรที่เป็นประเด็นช่วงนี้พี่หมอคอมชอบเข้าไปสนใจไปเผือกเลยครับผม น้องน้องนัทโพสต์ใน Facebook แล้วมันมันจี๊ดโดนใจอีกแล้ว เพราะว่าคนใช้ MacBook ที่เป็นชิป เอ็ม วัน เขาคุยกันมานานแล้วว่าลง Windows มันมีปัญหานู่นนี่นั่น แต่น้องนัทโพสต์ในเฟซว่าทำได้แล้ว และสิ่งที่ช่วยเราเครื่องมือที่ช่วย Access เข้าถึงกับคนตาบอดด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
โอ้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
จริงๆเอ่อ Mac M วัน นะครับ สามารถใช้ Windows เป็นแบบ เอ่อ Virtual Machine ได้มานานพอสมควรแล้วครับ จาก
อืม
เอ่อหลายๆโปรแกรม แต่ว่า เอ่อหลายๆโปรแกรมเหล่านั้น เอ่อเสียเงินครับ แล้วก็เข้าไม่ค่อยถึงสักเท่าไหร่สำหรับคนตาบอดครับ
โอ้ เดี๋ยว หลาย ๆ โปรแกรมเสียตังค์เสียเสียเยอะไหมครับ อย่างเช่นอะไรที่เขาว่ากันอะไร Parallel Desktop อะไรนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เป็น เอ่อโปรแกรมหลักๆที่ยอดฮิตกันสำหรับเอ่อคนที่ใช้
และ
Mac M วัน แล้วก็ต้องการจะลง Windows ครับ
แล้วแล้วก็ถ้าจำไม่ผิด Parallel Desktop นี่ก็เป็นหลักพันบาทใช่ไหมครับผม
เอ่อน่าจะประมาณนั้นครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
น่า น่าจะได้ยินเคยเคยจำได้ว่าหลายพันอยู่เหมือนกันนะ Parallel Desktop นะครับผม แต่ว่า
ครับ
ข้อมูลที่น้องนัทโพสต์ในเฟซแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันหัวใจพองโตสำหรับคนที่อยากจะเล่น MacBook แล้วอยากที่จะซื้อ เอ็ม วัน แล้วลง Windows ด้วยข่าวดียังไงครับผม
ก็คือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ เอ่อลองหาข้อมูลดูอีกครั้งเกี่ยวกับ Mac M วัน จริงๆก็ติดตามข้อมูลในส่วนนี้มาเรื่อยๆครับ
ครับ
เนื่องจากว่า ซี พี ยู เป็น อาร์ม เนาะ
อืม
มันก็จะไม่สามารถที่จะลง Windows ปกติได้
อ่า
เอ่อ ที่เป็น Intel หรือ เอ เอ็ม ดี ที่เราใช้คอมโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ปกติกันนะครับที่
อ่าครับผม
ที่เราลง Windows นะครับ
คือคือเรา
ก็
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตขยายความเพื่อนๆนะครับสำหรับ Mac ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้ ซี พี ยู ของ Intel เป็นแกนหลักเลย ซึ่งเพื่อนๆก็จะใช้ Bootcamp ซึ่งฟรี หรือ Parallel Desktop ซึ่งเสียตังค์ในการที่จะมีเขาเรียกว่าระบบปฏิบัติการเสเสมือนควบคู่กันใช่ไหมครับน้องนัทครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าพอเป็น เอ็ม วัน ปุ๊บ มันเหมือนเปลี่ยนสถาปัตยกรรมจาก เอ็กซ์ แปดสิบหก มาเป็น เอ อาร์ เอ็ม หรือ อาร์ม เนี่ย มันมันมันคือเปลี่ยนโลกแล้วก็ Microsoft ไม่ไม่ค่อยได้หันมาตามเราใช่ไหมครับ น้องน้องนัทครับ
เอ่อ ครับ ก็เหมือนเป็นคู่แข่งกันไกลๆเนาะ
อืม
<chuckles>
คือ
ครับ
Microsoft ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ อาร์ม มากคือเคยให้แหละ แต่ว่าเหมือนกับว่าผลักดันแล้วมันมันยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จใช่ไหมครับน้องนัทครับ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วแล้วยังไงต่อยังไงต่อพอตอนนี้น้องนัทก็ไปสำรวจแล้วพบว่ายังไงครับ
ก็ เอ่อ ได้เจอ เอ่อบน Mac ที่เรียกว่าแอปพลิเคชันเนาะครับ ก็แอปพลิเคชันหนึ่งครับ ก็คือ เอ่อ แอปนี้ชื่อว่า ยู ที เอ็ม ครับ
อืม ยู ที เอ็ม โหลดโหลดฟรีตัวนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินไม่ผิดหูผึ่งเลยฟรีเหรอครับผม
ครับ เอ่อ ณ ปัจจุบันฟรีครับ
โอ้ต้องบอกหน้าปัจจุบันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเพื่อนๆครับผมให้เพื่อนๆฟังเวลานิดนึง
สิบทิฟเดตมัชหนึ่งสองสี่โคนสี่แอม
วันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับสิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับอ่าจริงๆก็โหณตอนนี้ฟรีน้องนัทบอกอย่างนี้แต่อนาคตยังไม่รู้นะครับ
ครับ ครับ
อ่ะยังไงต่อครับ
เอ่อ โดยที่ถ้าหากเราต้องการตัวฟรีนะครับ เราสามารถไปโหลดผ่านเว็บไซต์ได้โดยตรงเลยครับ โหลดไม่ยากด้วยครับ ก็เข้าไปที่ เอ่อ บอกชื่อเว็บได้เลยไหมครับ <chuckles>
อ่าได้ครับผมได้
ครับ Mac นะครับ เอ็ม เอ ซี นะครับ
ครับ
แล้วก็จุด get ยู ที เอ็ม ครับ G E T U T M ครับแล้วก็
โอ้ ครับ
dot app ครับ
อืม
app ครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็หาลิงก์ดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ
อืมแล้วพอดาวน์โหลดมาแล้ว
อันนี้ก็จะดาวน์โหลดฟรีครับ
ก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดในในตัว
ครับ
ของ Mac ใช่ไหมครับผมใน Finder ของ Mac เรียบร้อยเลยอ่า
ใช่ครับ ก็จะได้เป็น เอ่อ ดี เอ็ม จี มานะครับ
อืม อ่าเป็นถ้าใน Windows ก็เป็นไฟล์ M อะไรนะ เอ็ม เอส ไอ หรือว่าอ่าตัวไอ้ เอ็ม ไอ เอส หรือ เอ็ม เอส ไอ นะพี่ชอบลืมหรือ .exe ใช่ไหมครับผม
เอ็ม เอสเอ็ม เอส ไอครับเอ่อ
อ่าเอ็ม เอสไอ หรือ .exe exe นั่นเองใช่ไหมครับผม
ครับ
อ่าคนเล่น Mac จะเข้าใจว่าไฟล์นามสกุลที่น้องนัทบอกคือไฟล์ติดตั้งนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อครับน้องนัท
ครับ เอ่อ หรือจะสามารถโหลดผ่าน App Store ได้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเสีย เสียเงินนะครับ ก็คือน่าจะเป็นค่า เอ่อ เอาขึ้น
อ๋อ
App Store นะครับ
ค่าค่าโสหุยโสหุยของ
ก็
Apple นะครับโสหุยของ Apple นิดนึงนิดนึงช่วยเขาช่วยเขาอ่า
<chuckles> ครับ ก็ สามร้อย เอ่อ หกสิบห้า บาทครับ ผมจำเรทไม่ผิดนะครับ
อืม ตกวันละบาทหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับผม
เก้าจุด เก้าจุดเก้าเก้า ดอลครับ
โอ้โหครับผมค่าเงินบาทก็ใช่ไหมบวกนิดหน่อยนะนะแล้วพอมาถึงก็ถ้าเราเป็นโหลดไฟล์
อืมครับประมาณนั้น
.dmg มาก็ติดตั้งตามปกติลงไปคือ Access ใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ เอ่อ อันดับแรกครับ มัน มันไม่ใช่ไฟล์ติดตั้งสักเท่าไหร่ครับ ก็คือเข้า เอ่อ เราเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ ด้วย ด้วย Finder นะครับ แล้วก็สามารถ
อ่า
Copy ตัว ไฟล์ที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับมาวางในโฟลเดอร์แอปพลิเคชันของเราครับ
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
สามารถเปิดได้เลยครับ
โอ้ คือเหมือนกับเป็น portable มาก๊อปวางเลยนะครับผม อันเนี้ยผมเองต้องบอกว่าน้องนัทตอนเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งในเพื่อนๆที่คนตาบอดที่มีทักษะการใช้
ใช่ครับ
Mac เนี่ยในระดับเขาเรียกว่าหัวหัวของเมืองไทยเราเนาะแต่ว่าอย่างผมเนี่ยโคตรปลายแถวนะครับ ถ้าผมมีการคุยกับน้องน้องนัทแล้วผมเองอาจจะให้ข้อมูลผิดยังไงน้องนัทน้องนัทแบบแจ้งได้เลยนะอ่ะ
อ่าได้ครับ
<laughs> โอเคครับต่อเลยครับน้องนัทแล้วแล้ว
ครับ แล้วก็
กับ
เอ่อพอเปิดมาครับ เอ่อนอกจากที่เราจะต้องมีเอ่อตัว U ยู ที เอ็ม เนี่ยนะครับเราก็จะต้องไปโหลด
ครับ
Windows for ARM มานะครับ เพราะว่าเราเราใช้สสถาปัตยกรรม
อ๋อวิ อ่า
ARM เนอะ
อันนี้ต้องเป็น Windows สิบ หรือ Windows สิบเอ็ด ครับอย่างนี้ครับผม
เอ่อเท่าที่ผมเคยลองครับเป็น สิบเอ็ด ครับ
โอ
สิบ เหมื้อนจะยังใช้ไม่ได้นะครับ
คุณคุณจะโหลดตามปกติไปโหลดเอาไอ้ใช้ Media เอ่อ Media Creation Tool พวกเนี้ยหรืออะไรอย่างนั้นไม่ได้นะมันคนละ Windows กันนะคนละไอไฟล์ ไอ เอสโอ ตัวนั้นคนละคนละไม่นั่นเป็น
ครับ
X เอ็กซ์ แปดหก เอ็กซ์ หกสี่ ใช่ไหมครับน้องแนทครับ
ครับ
อ่า
ใช่ครับ อันนั้นเป็น เอ็กซ์ แปดหก เอ็กซ์ หกสี่ ต้องไปโหลดผ่านเว็บเอ่อ
อืม
search หาได้เลยครับ ก็ Windows ดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด for ARM อะนะครับ แล้วก็เอ่อสามารถดาวน์โหลดได้จาก
อ่า
Microsoft เลยครับ
ว้าวครับผม อ่ะแล้วเหมือนกันไหมเราก็ต้องไปแบ่งเป็นเหมือนคล้ายๆแบ่ง partition เป็นสองใช่ไหมครับผมที่ซึ่งแบ่งพื้นที่ว่าอันนี้เป็น
เอ่อ
Mac อันนี้เป็น
อันนี้ไม่ต้องครับ
อ๋อไม่ต้องด้วยไม่ต้องด้วยอ่า
ครับ
ยังไงครับ
อันนี้คือเรา create virtual machine ขึ้นมาครับ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้
อืม
เอ็ม วัน เราก็เลือกเป็นเอ่อ virtual visualize นะครับ แล้วก็เอ่อมันจะมีมันจะมีสองโหมดครับ
อ่าครับ
visualize กับเอ่ออีกโหมดหนึ่งผมจำไม่ได้แต่คือโหมดแรกแล้วกันครับ
อ่า
แล้วก็ไป browse ไฟล์ ไอ เอส โอ ครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะให้พื้นที่เท่าไหร่ ให้เอ่อแรมเท่าไหร่
อืม
ให้ ซี พี ยู เท่าไหร่ คือมันคือ วี เอ็ม แหละครับ แต่ว่าเป็น
อ๋อ
วี เอ็ม ที่เราใช้งานได้ง่ายครับ
แล้วแล้วข้อแนะนำ recommend ที่น้องนัทแนะนำอะครับว่าเอ่อต้องแบ่งเอ่อให้กับ Windows เท่าไหร่เอ่อในส่วนของพื้นที่และ
อืม
แรมอย่างเงี้ยน้องน้องนัทมีขั้นต่ำ minimum แนะนำเพื่อนๆไหม
ก็เอ่อขึ้นอยู่กับแต่ละแต่ละท่านใช้นะครับ ถ้าเอาไว้ลง เอ็น วี ดี เอ แล้วก็เอ่อลงโปรแกรมเล็กๆน้อยๆนะครับก็อาจจะสัก
อ่า
สี่สิบห้าสิบ กิกก็ได้ครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะเอ่อลงโปรแกรมที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นอีกหน่อยก็เอ่อขยายได้ครับ
อ่า อืมแล้วแล้วแรมเนี่ยโอ้โหเพราะว่า เอ็ม วัน ก็มีมาแปดกิกเนาะเราเราควรแบ่งไปใช้เท่าไหร่ดีครับน้องน้องนัทครับ
ครับ ก็สักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ
สี่กิกเลยนะครับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ประมาณนั้นครับ
แล้วมันก็เหมือน
จริงๆ default กิก
อ่า
ให้อยู่แล้วครับ
อ่ะต่อครับเผื่อเพื่อนๆอยากรู้อันนี้น้องนัทก็จะบอกเป็นแบบ guideline ไปนะครับส่วนวิธีทำจริงเนี่ยมันอาจจะมี
ครับ
ย่อยๆลงไปอีกใช่ไหมครับน้องนัทครับ
ใช่ครับ
อ่า เมื่อเมื่อเรา
เอ่อ
จำลองแบ่งพื้นที่อะไรเสร็จแล้วใน วี เอ็ม Virtualize เสร็จแล้วครับผมน้องนัท
ครับ เราเอ่อสามารถเลือก Drive ที่จะให้เชื่อมกับในโฟลเดอร์ที่เราจะให้ในเครื่อง Mac ของเรานะครับ เชื่อมกับใน Windows ได้ด้วยนะครับ
โอ้สามารถให้เห็นกันสามารถเอ่อก๊อปข้อมูล
แชร์ไฟล์ได้ครับ
อ่าโหเยี่ยมเลยครับผมอ่า
แล้วก็เอ่อหลังจากสร้างตัว Virtual ตัวนี้เสร็จแล้วครับ เราก็สามารถที่จะกด Run ได้เลยครับ
อืม
มันจะมีแถบเอ่อให้เลือก มันจะมี table ให้เลือกเอ่อตัว Virtual Machine ที่เราที่เราสร้างมานะครับ ถ้าเรามีตัวเดียวก็ไม่ต้องเลือกครับ
อืม
มีแค่ตัวเดียวอยู่แล้วเนาะแล้วก็เอ่อตรงแถบมันจะมีเอ่อแถบให้เราสามารถ
ว้าว ครับ
เอ่อแก้ไขบางอย่างได้ครับอย่างเช่นเอ่อกด run ได้หรือว่ามีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับว่าเอ่อ Virtual Machine ตัวนี้คือเอ่อ Windows ของ อาร์ม
อืม
นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เรากดกด
นะ
run พอเรากด run ปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับเด้งขึ้นมาแล้วก็เอ่อหน้านี้ครับ
ครับ
มันก็จะทำการเปิด Windows ให้กับเราครับ หรือถ้าเป็น ไอ เอส โอ ติดตั้งก็จะเอ่อรอสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นให้เราติดตั้งนะครับ
โอ้โหก็ทำการติดตั้งเหมือนกับเราติดตั้ง Windows ตามปกติเลยใช่ไหมครับผม
ครับ
ใกล้ๆ
ข้อดีอย่างข้อดีอย่างหนึ่งของการที่เราเอ่อเปิดผ่าน
ครับ
Mac นะครับ เราจะสามารถใช้เอ่อตัว shortcut ในการดู Image Description ของ Mac ได้นะครับแล้วก็สามารถดูได้เลยว่าตอนนั้นหน้า
อืม
Windows เนี่ยครับอยู่ถึงไหนแล้วนะครับ อยู่หน้า Boot อยู่หน้าเอ่อ Starting อยู่หน้าเอ่อ
อ่า
Please wait อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถดูได้เลย
อ๋อเรา เราเราต้องเรียก narrator ขึ้นมาไหมหรือใช้ตัว voice over คุมได้เลยครับน้องนัทครับ
เอ่อเรียก Narrator ครับ
โอ้ก็คือทำงานควบคุมกันไปเลยแบบเหมือนเราเหมือนเราเอา
ครับ
Windows ปกติมาใช้บน Mac เอ็ม วัน ไปเลยนะครับผม
ครับ
โอ้โหแล้ว
โดยที่
อ่ะเชิญครับ
เอ่อ ครับ ปกติแล้วถ้าหากว่าเราใช้ ใครอาจจะคุ้นเคยกับ เอ่อ VMware นะครับ
ครับครับเชิญครับต่อเลยครับ
โอเคครับ เอ่อ ถ้าใครคุ้นเคยกับ VMware เนาะอาจจะต้องกด Alternate G หรือว่ากด Alternate เอ่อ Control เพื่อเข้าหรือเข้าไปเข้าไป access เอ่อ บน Windows เอ่อบนอีกเครื่องหนึ่งหรือว่าเอ่อกดออกมาอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเอ่อตัวโปรแกรมนี้ครับ
ครับ
เราเราไม่จำเป็นต้องเอ่อย้ายย้าย cursor เข้าไปข้างในครับ เราสามารถกดได้เลยครับ ก็คืออยู่หน้านั้นถ้าหากว่าทุกอย่างโหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถกดเอ่อ
อืม
control นะครับ
ครับ
เอ่อ Control Command Enter นะครับ เพราะ Command คือ
อืม
Windows ปุ่ม Windows เนอะ
อ่าอ่า
ก็คือเพื่อเปิด Narrator ได้เลยครับ หน้านั้นเลย
ว้าว
แล้วก็เราสามารถกด Tab กด Shift Tab กด Space กด Enter หน้านั้นได้เลยครับ
ปกติเลย อ่า
แต่ถ้าหากว่าเราจะใช้ shortcut หลาย ๆ อย่าง
อ่า
อย่างเอ่อเต็มที่นะครับเราก็จำเป็นต้องปิด
ครับ
voice over นะครับ เพราะว่า voice over ก็จะบล็อกบางบาง
อ๋อ
shortcut เนาะ
อืม
เราก็ปิด voice over แล้วก็สามารถใช้งานเหมือนอยู่ Windows เครื่องนี้คือ Windows ของเราเองเลยนะครับโดยที่เอ่ออาจจะมีปุ่มสลับบ้างนิด
ว้าว
ๆ หน่อย ๆ ครับ
อ่ะแล้ว
Command กับ
อ่า
Option
Command ก็คือปุ่ม Windows Option คือปุ่ม Alternate Control คือ Control ไปเลยนะครับผม อันนี้ก็อาจจะต้องปรับความคุ้นเคย
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เหมือนเราขยับปุ่ม Windows มาอยู่ติดกับ Space Bar แทนใช่ไหมครับผม อ่าครับผม น้องนัทยังอยู่ไหมครับอ่า
ใช่ครับ
โอเค แล้วเราเราขยับมาเลย เมื่อติดตั้งเสร็จอะไรแล้ว เอ็น วี ดี เอ กับโปรแกรมเสียงของเราใช้งานตามปกติไหมครับ
ตามปกติครับ แต่ถ้าถ้าหากว่าเอ่อเราต้องการจะใช้ร่วมกับปุ่ม
โอ้โห
Caps Lock อันนี้อาจจะยังติดปัญหานิดๆหน่อยๆอยู่ครับแต่ก็เอ่อเรียกว่าพอใช้ได้แล้วก็เอ่อมันมีโปรแกรมตัวหนึ่งที่ช่วยให้สามารถกด
อืม
Caps Lock ได้ปกติครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ทดลองเหมือนกันครับ
โอ้ เอ๊ะ มันเราเราใช้พวกโปรแกรมแก้แก้คีย์แก้ปุ่มอะไรก็ก็พอได้ใช่ไหมครับ อย่างนี้
ใช้ได้ครับ
โอ้โห สรุปครับแม่เราตามกระแสมาเพราะเราอยากรู้อยากเห็นนะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์กับพวกเราคนตาบอดอะไรที่มันเป็นกระแสเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ การทำงานถ้าเกิดแม่คนมี MacBook เอ็ม วัน เนี่ย วันนี้รู้แล้วว่ามันสามารถมาแบ่งได้มี สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ย มาแบ่งสักอ่าหกสิบ กิก เจ็ดสิบ กิกมาตรงเนี้ย แล้วก็มาใช้งาน Windows เนี่ย การทำงานแบบทั่วๆไปได้ส่งเมลเล่นเว็บ หรือจะเป็นชุด Microsoft Office เนี่ยครับผม หรือแม้กระทั่งโปรแกรมตัดต่อเสียงง่ายๆ จำจำพวก SoundForge Audacity เนี่ย น้องนัดว่าพอไหวไหมกับการที่คนมี MacBook เอ็ม วัน แล้วอยากที่จะลองตัว Windows on ARM กันนะครับ
อืมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ
ว้าว
แต่ก็เนื่องจากว่ามันเป็น Windows ของสำหรับ ARM เนาะ
ครับ
แล้วก็เอ่อ Microsoft อาจจะไม่แน่ใจว่าได้โฟกัสกับเรื่องนี้แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเอ่อบางโปรแกรมอาจจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับอืม
อืม
นะ
อ่าโอ้
Win- Windows บน ARM แล้วก็ใช้บน Mac อีกทีจะ support ไหมนะครับ
อืมแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ตัวตัวตัวช่วยในการที่เราจะทำเป็น วี เอ็ม เนี่ยอย่าง ยู ที เอ็ม เนี่ย น้องนัท confirm ว่ามันเข้าถึงนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยชี้เป้าเว็บให้เราด้วยฟรีด้วยนะครับ แต่ถ้าใครมีเงินอยากสนับสนุน
ครับ
Apple ก็ไปที่ App Store ค้นหาคำว่า ยู ที เอ็ม กันได้ แล้วก็ สามร้อยเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญเนาะน้องน้องนัทเนาะ
ครับ เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญแล้วกันครับ
อ่า น้องนัทครับฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ใช้งาน ไอ ที ทุกวันนี้หน่อยครับในในเรื่องของ เรื่องของ Mac ครับ เพราะว่าหลายคนเริ่มให้ความสนใจกับ อุปกรณ์โน้ตบุ๊กมากขึ้น แล้วก็ Mac ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายขึ้นอย่าง MacBook เอ็ม วัน ที่อยู่ที่ สามหมื่น ต้นๆก็หาซื้อได้แล้วครับ น้องนัทครับ
ครับ ก็ เอ่อ ปัจจุบัน Mac ค่อนข้างคุ้มราคาขึ้นมากพอสมควรครับ โดยเฉพาะ เอ่อ Mac Air เอ็ม วัน ซึ่งก็เป็นตัวยอดฮิต ก็ได้ยินว่ามีเพื่อนๆ คนตาบอดหลายๆคนก็ใช้งาน อยู่นะครับ เอ่อ เนื่องจากว่า เอ่อ ประสิทธิภาพของมันก็ เรียกว่าสูงเลยนะครับ แล้วก็
อืม
เอ่อ ราคาก็ ถูกกว่า สมัยก่อนค่อนข้างมากครับ เมื่อเทียบสเปคแล้วก็ เอ่อ เทียบได้กับ MacBook Pro รุ่นก่อนๆ ซึ่งราคาก็ เอ่อ เหยียบไป ห้าหมื่น <chuckles> อะไรประมาณนี้นะครับก็
โอ้ ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ถือว่า เอ่อ Apple แปลกอยู่อย่างคือทำราคาลง ลงมาได้สำหรับ Mac อะนะครับ
อืม
คิดว่า เอ่อ มันก็น่าใช้งานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ปัจจุบัน เอ่อ macOS สิบสอง หรือว่าเรียกว่า Monterey นะครับ
ครับ
support การเปลี่ยน เอ่อ สลับภาษาระหว่างภาษาไทยและภาษาอังกฤษแล้วนะครับ
อ่า auto switching เนาะ อ่า
ครับ ก็ทำให้คนที่อาจจะ ใช้ภาษาไทยบ่อย ก็อาจจะสะดวกกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นกว่า แต่ก่อนที่ เอ่อ ต้องทำ ตัว เอ่อ activity ไว้สลับเองอะนะครับ ก็ตอนนี้ก็
อืม
Auto Switch แล้วนะครับ ก็คิดว่ามัน เอ่อ ใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็ เอ่อ น่าลองเอามาใช้กันดูนะครับ เพราะว่าก็มี ข้อดีหลาย ๆ อย่างเหมือนใครที่ใช้ iPhone เช่น เอ่อ iPhone iPad นะครับก็
อืม
มี แอปพลิเคชันหลาย ๆ อย่างคล้าย ๆ กันเลยครับ เราสามารถใช้ iMovie ตัดต่อวิดีโอได้ใช้
อืม
เอ่อ Pages Numbers Keynote ในการ เอ่อ ทำเกี่ยวกับเอกสารได้ แล้วก็ฟรีด้วยนะครับ
วันไหนสงสัยพี่พี่หมอคอมต้องให้น้องน้องนัทสอนพี่ตัดต่อ
หรือว่า <coughs>
iMovie บน Mac หน่อยครับยังงงอยู่เลยครับผมน้องนัทนะ
เอ่อ ผมก็ไม่ได้ชำนาญเหมือนกันครับ แต่ว่าก็พอถูไถได้แล้วกันครับ <chuckles>
อ่า แหม่
ครับ
โอเคครับ วันนี้รู้สึกเหมือนมีคนติดต่อพี่มาหลายทิศหลายทางมากเลย เพราะว่าตอนนี้อยู่ในการเปิดบริการหมอคอม แต่นี่คือข่าวด่วนจริงๆทำให้ผมจะต้อง นำความรู้ตรงนี้มาบอกกับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ ใครที่อยากที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการคนตาบอดนะครับ ผมจะเป็นคนเกาะกระแสหนึ่ง วันไหนมีเรื่องราว คุณติดตามได้นะครับ ใน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ใน Tab to Read ใน Facebook นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ของ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พัทและหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ วันนี้ผมมาเกาะกระแสครับ ที่น้องนัทโพสต์ใน Facebook ว่า ตอนนี้ใครเล่น MacBook เอ็ม วัน อยู่ คุณสามารถที่จะ เล่น Windows นะครับผม แล้วตัวช่วย ทำการติดตั้ง Windows ลงไปอย่างตัว ยู ที เอ็ม ซึ่งเป็นแบบ วี เอ็ม นะครับ คนตาบอดเข้าถึงและใช้งานได้ ขอบคุณน้องนัทมากๆนะครับ วันนี้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผม มีโอกาสเดี๋ยวพี่จะโทรไป สนทนาใหม่นะครับ เมื่อมีข่าวมีประเด็น มีข่าวอะไรดีๆบอกพี่นะ เดี๋ยวพี่จะได้เอามาช่วยเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้มีความสุขกันขึ้นในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ อ่า
ครับได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ น้องนัทครับ
ครับสวัสดีครับ